อันนี้เท่าที่แบงค์จำได้แบงค์รู้สึกว่าแบงค์มาเป็นครั้งที่2นะครับครั้งที่2แล้วก็เป็นผู้ใหญ่เชิญมานะครับและก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยที่แบงค์จะได้มารำถวายหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ขอพรไปด้วยแล้วก็ขอพรเผื่อแฟนคลับทุกคนด้วยครับและเมื่อกี้นี้นะก็มีแบบแอบขอหลวงพ่อไปด้วย
กำลังจะถามว่าตอนที่ไหว้มีแบบขออะไรกับหลวงพ่อบ้าง
แบงค์ก็ขอไปครับว่าปีนี้นะครับแบงค์ก็ตั้งเป้าเอาไว้นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน นะครับขอให้ได้งาน ใหญ่ๆสัก 2-3 งานอะไรเงี้ยถ้าสำเร็จนะครับแบงค์ก็จะหาตัวเองมาแสดงถวาย <laughs> ก็ต้องรอลุ้นกันดูครับเพราะว่าที่ผ่านมา
เออเออเออ
ส่วนมากจะเป็นแฟนคลับขอและสำเร็จแต่ว่าตัวแบงค์เองเนี่ยยังไม่เคยเลยที่เอาลิเกของคณะตัวเองเนี่ยมาแสดงถวายตอนที่สำเร็จแล้วอะไรเงี้ยครับก็ ลุ้นครับลุ้น
อย่างเมื่อกี้รำเขาเรียกว่ารำอะไรอะครับ
รำพลายชุมพลครับ
อ๋อ ยากง่ายยังไงบ้างเพราะว่าปกติก็คือไปที่ไหนก็จะเป็นแบบการแสดงตลอด
ครับก็พลายชุมพลเนี่ยเวลามีงานเป็นงานบวงสรวงหรืองานอะไรต่างๆ <laughs> เวลา อย่างรำพลายชุมพลนะครับเวลามีงานอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นหนึ่งชุดที่ เรารำในงานพิธีมงคล บวงสรวงหรือ งานนวมงคลแล้วก็รำพลายชุมพลได้เหมือนกันครับก็จะ
อย่างช่วงนี้เป็น
เป็นที่นิยมหน่อย
ค่ะอย่างช่วงนี้เป็นรู้สึกยังไงบ้างที่หลายๆคนมองว่าลิเกกลับมา fever อีกครั้งหนึ่ง
ก็โอ้โฮเห็นแล้ว ปลาบปลื้มใจมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆต้องกราบขอบพระคุณนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งแฟนคลับที่ติดตามมานานแล้วรวมไปถึงแฟนคลับใหม่ๆด้วยนะครับที่เพิ่งมารู้จักแล้วก็เพิ่งหันมาสนใจลิเกนะครับขอบคุณที่ทุกๆท่านเนี่ยเห็นคุณค่าของลิเกมากขึ้นนะครับแล้วก็พวกเรานักแสดงเนี่ยเราก็ยิ่งมีกำลังใจในการ
ตัวน้องแบงค์
ที่จะทำผลงานดีๆแล้วก็จะยืนหยัดที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมตรงนี้อีกต่อไปให้อยู่ได้นานที่สุด
อย่างตอนนี้พูดถึงศรราม น้ำเพชรก็ต้องพูดถึงดำดงด้วย
ดำดงด้วยเราคิดว่าจริงๆมันมีส่วนเยอะไหม
เป็นหนึ่งแบบมาเลยแบบดำดง fever พี่แบงค์รู้สึก
ใช่ สำหรับดำดงนะครับคือแบงค์ต้องบอกเลยว่าดำดงเนี่ยเป็นปรากฏการณ์นะครับทำให้เป็น viral ใน Social นะครับแล้วก็ทำให้ แฟนๆ ได้แฟนคลับจากใน Social เยอะมากนะครับจากดำดงนะครับโดยเฉพาะใน TikTok นะครับพอเป็น viral เนี่ยก็เป็นกระแสแล้วก็สื่อหลายๆที่ก็ให้ความสนใจมากๆนะครับแล้วก็มันก็เลยส่งผลให้ คณะศรราม น้ำเพชรเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะในโลกของออนไลน์นะครับแล้วก็พอ วัยรุ่นเนี่ยหันมาสนใจดำดงนะครับ ดำดงเนี่ยก็ดึงทุกคนน่ะเข้ามาอยู่ในวังวนของลิเก ใช้คำว่าวังวนนะ
เออ วังวน
<laughs> เพราะว่า ทุกคนก็คือพอเข้ามาดูในไลฟ์แล้วเนี่ยครับนอนตี 2กันทุกขอบตาดำไปด้วยกัน
เออเอออย่างตัวน้องแบงค์เองได้เออ
จริงๆรู้สึกไงว่ามันดีใจมันเป็นสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้คนรู้สึกว่า
ดีใจครับเพราะว่าตั้งแต่แรกเลยเนี่ยแบงก์ก็เราก็พยายามที่จะผลักดันลิเกนะครับ
อืม
ให้เข้าถึงวัยรุ่นให้ได้มากที่สุดนะครับโดยที่เราก็หาโชว์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆรวมไปถึงได้ไปออกรายการตัวแบงก์เองก็ทำเพลงเล่นละครเพื่อที่จะให้วัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นได้รู้จักแบงค์และก็ได้มาติดตามนะครับได้มาดูในบริบทที่แบงค์แบบเป็นพระเอกลิเกแต่ว่าเราก็ทำได้แค่ในระดับหนึ่งแต่พอมีดำดงมาเนี่ยมันเหมือนแบบ จุดพลุอะครับแบบ ตู้มเดียวแล้วก็วัยรุ่นทุกคนหันมามอง
อืม
นะครับหลังจากนั้นก็คือเราก็ใช้เสน่ห์ของลิเกนะครับทำงานให้คนแบบว่ามาติด พอได้มารู้จักลิเกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นโชว์มันจะมีร้องมีรำอะครับแต่ว่าในการแสดงอะมันมีความสนุกเข้าไปด้วยด้วยเนื้อเรื่องการเล่าเรื่องในแบบฉบับของการแสดงลิเกอะครับ
ในส่วนของดำดงพอเขาดัง fever เงี้ยเขาตั้งรับกับความดังตรงนี้ยังไงบ้างหรือเรามีต้องสอนหรือว่าต้องบอกเขายังไงบ้าง
เออ
คือแล้วก็คุยกันเหมือนเพื่อนกันเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมานานมากอย่างนุ่นนะครับที่เล่นเป็นดำดงนะแล้วก็มีงานติดต่อเข้ามาก็มีแนะนำบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆอะครับใช่
อืมอย่างเจ้าภาพล่ะคะพอแบบ ดำดงมัน fever จ้างคณะศรรามไปถึงไหนแล้วคะคิวงานตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับคือคิวงานน่ะเรามีแสดงอยู่แล้วครับแต่ว่าที่เห็นได้ชัดเลยก็คือส่วนมากจะขอให้แสดงเรื่องดำดงแสดงเรื่องสาปซ่อนรัก
อืม สามซ่อนรัก
เพราะว่ากระแสเนี่ยค่อนข้างแรงมาก
ครับนะ บัดนี้ก็จะเข้าสู่
เออ
บรรยากาศของท่าน
อย่างล่าสุดกี่คืนที่ติดต่อกัน
ร้องเพลงถวายหลวงพ่อกันบ้างแล้ว
แสดงกี่คืนคะ
เอ้า
แล้วก็อย่างล่าสุดนะครับก็คือแสดงต่อเนื่องกันประมาณ15-16คืนเพราะว่า
โอ้โห
แฟนๆนะครับที่แบบผู้ชมอย่างเงี้ยเขาไปขอร้องเจ้าภาพ
เออ อา
ใช่ขอร้องเจ้าภาพดำดงกำลังดังเลยอยากดูอยากเจอดำดงอยากอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาก็ต้อง ให้เราแสดง
อืม
เพื่อให้แฟนๆที่มาดูได้แบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้ก็คือจะแบบสาปซ่อนรักแบบ
ก็สอนอา
แต่ในกระแสที่มันดีมันก็มีกระแสที่แบบไม่ดีบ้างบางคนก็บอกว่าไม่เห็นขำเลยไม่ตลกเลยอันนี้เราอยาก
มี อา อันนี้เป็นเรื่องของความชอบครับเนาะเป็นความชอบถ้าหากว่า ดูแล้วไม่ชอบไม่ตลกไม่อะไรก็เราก็แค่หาอย่างอื่นดูนะครับแต่ว่า คือแบงค์ไม่ได้ เห็นว่ามันไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะมาแบบใช้คำพูดที่ไม่ดีใช่ไหมครับว่าแบบ
เออ
ก็ไม่เห็นดีเลยเพราะว่าคนอื่นชอบแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบ
ก็สุดท้าย
เราก็แค่ไม่ดู
อาแต่พอมันมีลิเกเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีหมอลำมันแบบเขาก็เปรียบเทียบกันน้องแบงค์เออ
หรือมันมีเหตุการณ์หรือมันมีเหตุการณ์มันไม่ว่าที่เวทีเราปะทะกับหมอลำเนี่ยมีไหม
จริงๆแล้ว ไม่มีครับเคยมีแต่ว่าแบงค์ไปขึ้นเวทีหมอลำมากกว่าใช่คือแบงค์จะบอกว่าลิเกกับหมอลำเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะใช่เพราะว่าเราเป็นศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละภาค
เออ มันไม่ได้อืม แล้ว อ่า
แต่ว่าทั้งลิเกและก็หมอลำเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมของไทยเรานะครับเพราะฉะนั้น คุณก็ดูหมอลำก็สนุกสนานดูลิเกก็ได้ความวิจิตรสวยงามนะครับทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมของไทยทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นแล้วเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้
คือเราไม่อยากให้เทียบกัน
ใช่เราต้องช่วยกันผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
สุดท้ายแล้วฝากให้ถ้าใครอยากจะสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ให้มาที่นี่ที่ไหนอยู่ตรงไหน
คืนนี้แสดงที่ไหน
แต่แล้วสุดท้ายแล้ว
ตรงกลางจ้ะ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแฟนๆทุกท่านนะครับหรือว่าท่านใดที่ศรัทธานะครับมีความเชื่อนะครับอยากจะทำอะไรทำธุรกิจการงานต่างๆนะครับหรือว่า ปรารถนาอะไรนะครับก็มากราบไหว้ขอพรนะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับได้ที่นี่เลยนะครับกราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ
วันนี้เราก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเราก็เป็นลูกตำรวจเนาะแล้วก็วันนี้เราก็ถือว่ามาทำหน้าที่แทนคุณพ่อด้วย แล้วก็มาร่วมบุญที่เขาก็แบบเหมือนได้ร่วมกัน แล้วก็สร้างหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นปรารถนา เราก็เป็นชาวพุทธแล้วก็ศรัทธาเรื่องนี้อยู่แล้ว เราจะรวยได้เราจะปังได้เราต้องมุ่งขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ใช่แล้ววันนี้ก็คือแบบเราได้มาทำทั้งสองอย่างเลยก็คือมาร่วมอนุโมทนา แล้วก็มาทำหน้าที่ของลูกแทนคุณพ่อด้วยที่มาช่วยงานของตำรวจค่ะ
จริงๆวันนี้พาคุณแม่มาด้วย
พาคุณมาค่ะคุณพ่อก็อยู่ในใจ
คุณแม่เป็นยัง จริงๆเวลาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี้ยขวัญมีวิธีขอยังไงที่แบบว่าสำเร็จแล้วทันใจสำหรับขวัญ
ขวัญ ที่ขวัญขอแล้วได้เกิดมาในชีวิตนะ ก็มาประมาณ3-4 ครั้ง แต่ที่ขวัญสังเกตก็คือขอข้อเดียว เพราะว่าที่ผ่านมาไหว้เป็นร้อยแต่ อาจจะไม่ได้เพราะว่าขอเยอะเกินไป
อ่า
ใช่ขอหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนหลังก็คือแบบเราเริ่มศรัทธาตรงเนี้ยแล้วเริ่มเหมือนคุ้นชินนะคะเราก็เริ่มรู้ว่าเราขอแบบไหนแล้วได้ก็คือขอข้อเดียว
อ่า
ให้เป็นเพราะว่าขวัญว่าถ้าเราขอข้อเดียวจิตเรา
เพ่ง
จะเพ่งไปที่ตรงนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยท่านอาจจะรับรู้มากกว่า
ไปกับ ส่วนมากขอเรื่องอะไร
นั่นก็คือเรื่อง
ส่วนมากขอเรื่องอะไร
อะไรที่แบบ
เรื่องที่เราขอ
ตอนเด็กๆก็ต้องขอเรื่องคู่สิ
แล้วมันได้ไหม
เออ ใช่ก็ได้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
โตแล้วยังขออยู่ไหม
ใช่ตอนโตมาขอให้ได้พบคนดีก็เลยไม่มีเข้ามาเลย <laughs> เพราะว่าตอนเมื่อก่อนเด็กๆอ่ะเราขอสเปคนึกออกไหม
เออ
พอโตมาเราขอคำสั้นๆแต่ว่าท่านน่าจะคัดกรองให้เราอยู่อะว่าแบบเหมือนถ่ายแล้วผ่านอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เลยไม่มาถึงเราสักที
ซึ่งก็ยังรอคนดีๆอยู่
ใช่รออยู
มันมี่เข้ามาไหมมันมีเข้ามานะ
ก็มีเข้ามาบ้างแต่ว่าด้วยการที่ขวัญไม่มีเวลาไปไหนอะไรเงี้ยเราทำแต่งานไม่มีเวลาแบบ ออกเดตหรือไปเจอ hang out ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันค่อนข้างลำบากจะให้เขามาแบบว่าที่ร้านทำเล็บเรามาอยู่ที่เครื่องสำอางเราตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ mood เขา
ไม่ใช่
เออมันก็ดูแปลกๆนะถ้าเข้ามาทำเล็บอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่มันก็คงจะเป็นเพื่อนสาวถ้ามาทำเล็บทุกวันอย่างเงี้ย
เอ อ เอออ่ะจริงๆนะถ้าเขามาจีบเราเขาจะต้องมาในทิศทางไหนอ่ะ
เออจะเข้ามายังไงอ่ะ
หมายถึงว่าเข้ามาในแบบว่าถ้าไปเจอร้านข้าวหรือว่าไปเมื่อก่อนเรากลางคืนแต่ตอนนี้เราไม่ได้เที่ยวคือเราทำงานอย่างเดียวมันจะมาเจอยังไงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิขวัญว่าเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าโอกาสที่เราจะออกไปข้างนอกมันก็ยากเพราะทุกวันก็คืองานแล้วก็คุยงานแต่กับผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า สักวันหนึ่งถ้าเราจะเจอก็ไม่รู้จะ นั่งบินเหาะเหินเดินอากาศมามั้ง
พี่ถามว่าณวันนี้กังวลไหมกังวลกับเรื่องถ้าวันหนึ่งมันจะต้องโสด
ก็อยู่ได้
แต่หน้าเราดูกังวลนะ
ใช่ก็ขวัญเขาเรียกว่าอะไรพอเราคิดในเรื่องแบบ negative ถ้าเรามีคู่เหมือนที่คนอื่นๆเจออะไรอย่างเงี้ย ขวัญว่าเราเกิดมาคนเดียวเราก็ใช้ชีวิตคนเดียวได้แต่ถ้าเกิดว่าขวัญอยากมีคู่อยากมี partner อยากมีคู่คิดเพราะบางทีมันก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันแต่ถ้าเข้ามาแล้วมาฉุดเรามาแบบมาทำให้เราร้องไห้เสียน้ำตาก็ <laughs>
สเปคเราเปลี่ยนไหมคะ
ก็ ไม่เปลี่ยนชอบคนหล่อเหมือนเดิม
เออ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆครั้งแต่มันยังไม่มาเรามี
แต่ไป
หรือว่ามียื่นเล็บมา
ท้อใจหรือแบบอะไรอย่างงี้ไหม
ว่าต้องหล่อแบบนี้จะต้องแบบนี้
ไอโท อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนโตมาก็คือจะเป็นขอเรื่องงานน่ะค่ะขอเรื่องเงินแล้วขอเรื่องคนว่าเจอแต่แบบคนดีๆเพราะว่าเรามาทำธุรกิจน่ะมันจะ <chuckles> ค่อนข้างมาหลายมงกุฎเลย
เออ
มีมากกว่าแบบ108มงกุฎอีก18มงกุฎอีก
จริงเหรอ
ใช่เจอ
คือมีอ่ะจริงๆมีมาหลอกเราด้วยเหรอหมายถึงอะ
มีมาหลอกเยอะเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วขวัญเป็นคนที่เชื่อคนง่าย แต่ตอนหลังก็คือไม่ต้องอะไรมากพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือยังไงก็ได้ให้เราดลบันดาลให้เรารู้ว่าดีกว่าเราไปเจอแล้วเราเจ็บตัวมันเสียเวลา
หรือว่าเป็นเรื่องเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรา หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เพื่อที่รู้สึกแบบว่าปกป้องเรา
ใช่ นำทางเราด้วยอย่างเงี้ย
ไม่งั้นพี่ถามในใครมาหลอกขวัญ
เยอะ
เคยเสียหนักสุดเท่าไหร่ที่แบบ
หมายถึงในเรื่องธุรกิจอะที่แบบว่า
ใช่ในเรื่องธุรกิจค่ะ
ยังไงบ้างอะมันมีเคสไหนที่รู้สึกแบบว่าเล่าแล้วแบบเจ็บใจหรือว่าเอออยากเล่าสู่กันฟังให้เตือนภัยมิจฉาชีพ
ก็ คือทำงานทุกอย่างคนข้างตัวสำคัญ ถ้าเกิดว่า คนข้างตัวเอาจริงๆอะบางทีเราอาจจะแบบ
ไว้ใจ
ไว้ใจเขามากเกินไปอย่างกรณีศึกษาหลายๆกรณีที่รุ่นพี่เราหลายๆคนโดนมาอะเนาะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ คนใกล้ตัวลองหันกลับไปเหลียวดูเขาหน่อยลองเช็กอะไรหน่อยเผื่อเราจะได้ตาสว่าง
ไปเช็คไปเช็คอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ต้อง recheck ด้วย
อ่ะ
อาจจะแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ากี่หลักกี่หลักที่เซอร์ไพรส์ไป
ก็ไม่เป็นไรค่ะเรื่องนั้นเราคือเงินน่ะมันหายไปแล้วมันเราหามาใหม่ได้อยู่แล้วเพราะเรามีกำลังหา
อ่า
แต่ไอ้ที่มันเสียไปคือมันเสียเวลาเราเอาเวลาคืนกลับมาไม่ได้
แล้วเงี้ยไปคุณแอลว่าไงบ้างพอลูกโดนอย่างนี้ไป
แม่รู้ไหม
คุณแม่บอกคุณแม่เตือนเสมอคุณแม่คือเป็นคนที่แม่นยิ่งกว่าหมอดูอีก
ใช่เพราะคุณแม่เขาจะครอบครอบในเรื่องพวกนี้
ใช่เขาจะแบบว่าบอกว่าเอ๊ะระวังนะนี่เดี๋ยวคนนี้ก็จะเป็นอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอนแรกเราก็มองว่าแบบแม่มองโลกในแง่ร้ายตอนหลังก็คือเป๊ะแอ๊วเป๊ะมากทุกอย่าง
เออ เออเป๊ะพอหมอดูชื่อดังอีก
ใช
เอ่อแล้วอย่างนี้พอมันเกิดการนี้ขึ้นมันทำให้ขวัญเปลี่ยนมุมมองกับการไว้ใจคนมะ
เลือกคบคนมากขึ้นไหมคะ
เลือกคบคนมากขึ้นค่ะคบคนให้น้อยฟังให้เยอะพูดให้น้อย
เออ
ทุกอย่างพูดว่าไม่มีตังค์ดีที่สุดไม่มีใครมาเอากับเราได้
เออ เออ เออ
อันนี้คือเป็นกำแพงแบบเขาเรียกอะไรสำคัญนะ
อ่าแล้วจริงๆเรามีการปรึกษาหมอดูไหมว่าโง่เฮงแบบไหนที่จะทำงานกับเราได้หรือว่าคนแบบไหนที่เราน่าจะ match กับเขาหมายไว้ใจทำงาน
ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะค่ะพี่แต่ว่าก็ฟังดวงเปิดยูทูบฟังดวงทุกวัน
ฟังดู
หมอดูด้วย
ไม่ขนาดนั้นแต่ฟังดูทุกวัน
ฟังดวงทุกวันเขาก็บอกว่าเออเนี่ยดวงถูกมีดวงถูกหวยนะซื้อเลยก็ไม่เคย
อ่า
อ่า
ถูกเลยสักครั้ง
อ่า
ก็ว่าจะไม่ซื้อไม่ซื้อแต่ฟังทีไรแล้วคือแบบเออซื้อ
เหมือนไม่ค่อยเชื่อเลยเนอะ
ไม่เชื่อ
แต่ว่าแต่วันนี้ใส่เสื้อสีอะไรมา
ทำไมขาวเหรอขาว
เอาเอาเชื่อด้วยเออไอ้เรื่อง
แต่ดวงเราใส่สีขาวกับสีเหลืองได้อยู่แล้ว
ไอ้ถามอีกเรื่องหนึ่งเพิ่งวันเกิดคุณแม่
ค่ะ
อวยพรซึ้งมากปกติไม่อวยพรยาวขนาดนี้นะคะ
เออใช่ปกติเป็นคนไม่เขียนแคปชันเยอะ
เออ
นอกจากตลก
เออรักนะคุณแอลว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็คือคุณแม่เกิด29 กุมภา4 ปีมีครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกวันทุกปีเราก็รู้สึกว่าเราซื้อแต่ของให้
เออ
แล้ว วันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะคะพอเขาอายุเยอะอะเราก็เริ่มรู้สึกเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไม่เหมือนเดิมแล้วสิ่งที่แบบเขาได้เขาไม่ได้อยากได้ของแต่คือเขาอยาก เวลาอยู่กับลูกอยู่กับหลานพูดคุยเรื่องอดีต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 อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า แล้วคุณแม่ก็แบบปีนี้เราก็เลยเอาเขาเรียกว่าอะไรอะคะแบบใช้เวลากับคุณแม่ทั้งวันเลย
อ่า
พาไปโรงแรมไปดินเนอร์แต่ว่าตอนเช้าก็คือไปเข้าโรงงานทำงานก่อนนะ
อ่า
เสร็จแล้วก็คือแบบเออพาคุณแม่ไปทานอาหารไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนอนอยู่กับเขา
อ่า เออ เห็นบอกในแคปชั่นบอกว่าให้แม่ใช้เงินบ้างไปเที่ยวบ้าง
ใช่
แต่แม่เหมือนเขาจะรอเราไปเที่ยวกับเราใช่ไหม
คือ คุณแม่ เขาเรียกว่าอะไรคุณแม่เป็นแม่บ้านอะเขาจะแบบอยู่แต่บ้านอยู่กับหมาจะแบบไม่ใช้เงินไม่ค่อยซื้อของไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยจะเก็บเงินไว้ให้หลานเอาเงินไว้ให้ลูก
อืม อืม
เราก็เลยแบบว่าเออเหมือนแม่ก็อยากให้แม่สบายอะไร
แต่คนนั้นฮือฮากับแฟชั่นเซ็ตที่เราถ่าย
แม่สวยไหมเขาสวย
แม่ไม่แก่เลยเนอะ
แม่
ไม่คือแม่เหมือนเข้าวงการหน้าไงแม่วันนี้หน้าแม่ก็เหมือนเดิม
ดิวยากไหมให้แม่ ดิวยากไหมให้แม่มาถ่ายกับเรา
ก็แม่ไม่รู้ตัวว่าแม่ต้องถ่าย
อ่า
อ่า
เพราะว่าตอนหลังเวลาเราไปไหนอะเราก็เริ่มแบบว่าเอาคุณแม่ไปด้วย
อ่า
แล้วพอตอนที่ถ่ายเราก็คือนั่งอยู่กับพวกพี่ๆช่างแต่งหน้าอย่างเงี้ยคุยกับพี่สไตลิสต์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วแค่ถึงเวลาก็เรียกแม่ลงมานั่งถ่ายแม่ก็อื่นๆเอาของกินมาตั้งให้แม่แม่ทำอะไรก็ทำหมด
อ่า อ่า
แม่เซอร์ไพรส์เหรอคะ
เอาของกินมาตั้งแม่เฉยๆเพราะว่าแม่เขาจิตใจอยู่กับของกินไงเอาของอะไรอร่อยแล้วเขา
เออ
นึกว่าเป็นมืออาชีพ
ชอบ
professional กล้องมาแกก็ยิ้มได้
เออ
ไม่เขายิ้มได้แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรสวยเหมือนแม่เขาคือตัวแม่
สวยแบบ
อ๋อสวยเหมือนแม่เพราะเขาคือตัวแม่เพราะเขาคือ
เออ
ใช่เขายิ้มเฉยๆเขาก็แม่แล้วอะสวยแบบแม่แล้ว
แม่เรา เออจริงๆรู้สึกไงแม่พูดเรื่องความรักกับเรายังไงบ้างนะวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่าจากเมื่อก่อนอ่ะอยู่กับแม่แล้วก็เราอยากไปใช้ชีวิตมาตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตเป็นแม่ลูกเหมือนเดิม
ใช่ แม่ก็บอกว่าเขาก็เตือนว่า
ก็ยังมีกำแพงของแม่อยู่
36แล้วนะคุณแม่บอกอย่าเลือกเยอะไหม
เออ
อืมคืออยากให้มีใช่ไหม
จริงเหรอ
แม่ตอนนี้ก็คือผลักออกไปเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่
แม่พูดอย่างนี้เลยอย่าเรื่องเยอะแล้ว
แม่อยากมีหลาน
แล้วเรายังไงกดดันมาคำว่าอยากมีหลาน
เชิดสิ
อ๋อ
เออ
กลัวอะไร
เราแล้วเรามีทันมาหมายถึงว่า
ถ้ามีมาทันก็มีเราก็อยากมีแต่ถ้ามีแล้วไม่ดีเราก็ไม่ต้องมี
ฝากไข่ไหม
ไม่ฝากโทรไม่ต้องโทรมาขายฝากไข่นะโทรมาเยอะมาก
จริงเหรอ
เออ
ใช่บอกว่าไม่ต้องโทรมานะคะ
ทำไมอ่ะ
หนูยังไม่ได้ค่ะอายุ
หนูไม่หนูคือทางวิธีธรรมชาติแล้วผู้ชายห้ามว่าด้วยถ้าเรามีลูกไม่ได้เพราะว่าคุณมาช้าเอง
เออ เอ
อ้าว
ไม่ใช่ความผิดฉัน
ไม่ใช่ความผิดฉัน
อ่
เอ้า
ความผิดอยู่มาช้าเชิด
า
เอ้า
เออ
คู่อาจยังไม่เกิดไง
มันไม่ใช่หน้าที่หนูที่หนูต้องเอาไข่ไปฝากเก็บไว้ก่อนมันเป็นหน้าที่ผู้ชาย
มันอาจจะได้ไข่ที่สมบูรณ์ที่สุด
ถ้าเขาเลิศมาเอง
เอ
อ่า
อ๋อถ้ามันแมทกันได้ปุ๊บมันจะ
อ
ใช่ทุกอย่างวิถีธรรมชาติสมัยก่อนก็ยังทำได้เลยถ้าเขาทำไม่ได้แสดงว่า
เออ
เออแสดงว่าเรามั่นใจว่าของเราก็คือแบบว่าไข่เราไม่ต้อง
เลือก
วิทยาศาสตร์ไม่ต้อง
ให้มันเป็นธรรมชาติเราไม่อยากเจ็บตัวโดยการที่เพื่อใครก็ไม่รู้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแจ้งให้ทราบตรงนี้เลย
แจ้งให้ทราบเลยถ้าไม่มีก็คือไม่มี
เออ
อย่าโทษฉัน
เอออีกเรื่องนึงหลายคนบอกว่าขวัญไม่แอปแล้ว
เออ
อ่า
เพราะว่าใน IG ไม่แต่งแอปแล้วก็คือสวยธรรมชาติ
กับ
อ๋อ
หน้าเนอแบบ
คุณแม่ก็คือไม่แอป
แอปไม่ไหวแล้วเหนื่อย <laughs> คุณแม่ก็ไม่แอปค่ะคุณแม่แต่ง
กับคุณแม่ก็ไม่แอปเราไหม เออเห็นไหมล่ะจึง
รู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าอ้าวจริงๆขวัญก็สวยแบบว่าโดยที่ไม่ต้องถ่าย
การแต่งหน้าเปลี่ยนหน้าคนได้
คนสวย
อันนี้จะเข้าผลิตภัณฑ์ทาลิปหรือว่า
อ่า
ค่ะดูปาก
ลิปสติกว่าอะไร ว่าอะไร
ไทยอีกแล้วไทยอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
ดูปากขวานปากเล็กปาก
เออเออเออ
อ่า
แคบถูกไหมปากบางแต่ว่าเราเปลี่ยนริมฝีปากได้โดยที่เราไม่ต้อง
เออ
อ่า
ศัลยกรรม
เออ
คือคุณแม่ขวัญน่ะปกติเขาก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าวันนั้นเขาสวยเต็มได้ก็เพราะว่าพี่ชาติเพราะช่างแต่งหน้าเพราะช่างทำผม
อ่า พอเครื่องสำอาง
ใช่พอ makeup คือถ้าเราจะเปลี่ยนหน้าเราเปลี่ยนหน้าด้วย makeup ได้ไม่จำเป็นต้องมีดหมออย่างเดียว
อืม
จากประสบการณ์คนที่แบบ เราอยู่กับเครื่องสำอางมาตั้งแต่30 ปีอะตั้งแต่4-5 ขวบตั้งแต่ทาแป้งทาอะไรอย่างเงี้ยมันมีเทคนิคเยอะมาก แล้วยิ่งตอนเนี้ยมันเป็นแบบโซเชียลมีเดียที่ออกมาแบบเราศึกษาเราเรียนรู้จากทางนั้นได้ อย่างคนจีนไม่มีจมูกเอาซิลิโคนมาแปะแล้วเขาก็แต่งเอฟเฟกต์ก็คือสวยเลยสวย 5 นาทีไม่ต้องพักฟื้น 6 ชั่วโมง
อ่า
6 เดือน 7 เดือน
อ่าจริงๆมันมีผลกับการที่แบบว่าเจอขวัญตัวจริงคือก็สวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้วยังเขา
ไม่เห็นเหมือนเป็นข่าวเลยที่ต้องแบบว่าต้องมันต้องใส่แอปหรือขวัญต้องพึ่งแอป
ทำไมต้องใช้แอปอะไรอย่างเงี้ย
มันฮิวใจหรือว่ารู้สึกว่าฉันไม่ต้องใช้แอปแล้วเพราะว่าฉันก็
ก็อยากเปลี่ยนหน้าตัวเองบ้าง
อ๋อ
คือเรามองหน้าตัวเองทุกวันในกระจกเราก็เหนื่อยเราก็เบื่อ
เบื่อความสวยตัวเองเหรอ
เออเบื่อสวยทุกวันเลยอ่ะ
บางทีนางเอกก็ต้องปกป้องนิดนึงนะ
ไม่แต่ว่าในแอปอะพี่มันก็จะแบบว่าบางทีเปลี่ยนสีปากเปลี่ยนขนตา
อ๋อ อ่า
เปลี่ยนสีผิวบางทีเราเป็นคนผิวขาวมากใช่ไหมคะแล้วเราถ่ายรูปแบบมันขาวผ่องไปแล้วเราแบบ เฮ้ยอยากใส่ฝออยากผิวแทนอยากลองเราก็เปลี่ยนดอกเออสวยก็ลงเลย
อยากลอง เออ
ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าหนูไปเข้าเครื่องผิวแทนกว่าจะฟื้นผิวกลับมาหลายเดือนอันนี้แค่คลิกเดียวอยู่
หลายขั้นตอนเออ แล้วณวันนี้ก็คือลดวิธีการคลิกเดียว
ตอนนี้ไม่ทำแล้วเหนื่อย ล่าสุดที่ไปโรงแรมก็คือให้พี่ที่โรงแรมถ่ายปุ๊บลงปั๊บสวยเลย
อะไรที่มาถึงตัดสินใจลงปั๊บโดยที่รู้สึกว่าไม่ต้องแบบแสงหรือว่าต้อง
ไม่ต้องแต่งแล้วไม่เอาแล้วแต่งต่อแล้ว
เล็บ
แต่งยาก
เอาอีกแล้วเหรอ เรียบทางด่วน
มาทำเล็บที่เรียกทางด่วนได้
ชีวิตต่อ
ยูซี่บิวตี้คลับ
ชีวิตต่อ
ไปทำเล็บต่อขนตาฟรีเลย
เออ ก็คือมันจะคือรู้สึกว่าตอนนี้คือเรามั่นใจทุกอย่างหมายถึงว่าเราก็สวยโดยที่ว่าสวยสมวัยอ่ะ
ใช่เราก็อยากเขาเรียกเราอยากให้ตัวเราอะค่ะดูดีตลอดในทุกช่วงอายุเราอย่างสมมติถ้าขวัญอายุ40 50หนูอาจจะแบบไปทำไปดึงไปตึงไปอะไรอย่างนั้นในวิธีแก้ของเราในณตอนนั้นก็ได้แต่ทุกครั้งที่เราดูกระจกเราก็อยากให้ตัวเราสวย
อืม
แต่
ลบ
แต่
บางทีคนมานั่งจับโป๊ะเรารู้สึกยังไง
ฉายาขวัญบ้านเบี้ยวไปเลย
อะไรนะคะ
ลบฉายาขวัญบ้านเบี้ยวไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขวัญสร้างประวัติศาสตร์ได้ใหม่
ขวัญสร้างได้
ขวัญสร้างได้บ้านเบี้ยวขวัญยังทำแล้วเลย
แต่ขวัญก็แปลกเนอะเข้าวงการยังไงพอวันนี้หน้าเราก็เหมือนเดิมหน้าเราไม่เปลี่ยน โดยที่แบบว่าไม่ได้ศัลยกรรมยกใหญ่เหมือนบางคนก็ต้องยกเครื่องอย่างเงี้ย
อ๋อ เอออาจ
เราคิด
จะยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวถึงเวลาเราก็ต้องทำมันเป็นเรื่องปกติ
ระหว่างความสวยกับการมีแฟนเราต้องเลือกอะไรก่อน
สวย
เออ
สวยเรามองกระจกมันเป็นความสุขเราแฟนไม่ต้องมีก็ช่างมันไม่
แล้วเดี๋ยวแฟนก็จะตามมา อ้าว
เออ
เป็นไรใช่แต่ว่าเรามองความสวยเรามองเราไปคุยงานกับคนเรามองกระจกเรามีความสุขมีแฟนบางทีเรายังไม่รู้ว่าเราจะมีความสุขหรือเปล่า
ที่ผ่านมามันไม่สุขเหรอ
ฮะ
ที่ผ่านมามันไม่สุขเหรอ
สุขบ้างเศร้าบ้าง
อ่ะสุดท้ายแล้วคุณเหมือนฝากธุรกิจที่จะรวยเป็นพันล้านมีกี่อันแล้วเนี่ย
อ๋อก็ขอบคุณนะคะ
เออ
ก็ฝากพี่ๆผู้ชายทุกๆคนนะคะ คนไหนที่แบบว่าอยากจะนวดหน้าทำสปาหรือว่านวดฝ่ามือนวด นวดส้นเท้าเรามีนวดครบวงจรเลยหรือว่าคนไหนที่เป็นผู้หญิงผิวแพ้ง่ายอยากจะสวยทั้งตัวนะคะก็สามารถมานวดออร์แกนิกได้หรือว่าต่อขนตาทำเล็บเพราะว่าเรามีโปรโมชั่น999 บาทค่ะแค่ booking มาก่อน
ครับผมก็ได้รับเกียรตินะฮะได้รับเชิญนะครับได้มาร้องเพลงนะครับ ถวายองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร้องเพลง ให้กับรุ่นนี้ด้วยครับสมปรารถนาครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าด้วยส่วนตัวของผมก็เป็นคนที่ชอบพระเครื่องอยู่แล้วครับผมแต่วันนี้ไม่ได้ใส่มาฮะครับผมเดี๋ยวหลวงพ่อทะเลาะกันครับผม
มีขอพรอะไรบ้างไหมคะวันนี้
ก็ขอพรให้ การงานการเงินนั่นแหละครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็ เรื่องสุขภาพเพราะว่าสุขภาพผมไม่ค่อยดีครับผมครับ
ทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ก็
สุขภาพ
ไอ้เนี่ยคือข้อเข่าไม่ค่อยดี ใช่ครับแล้วก็ ลิ้นหัวใจมันรั่วแล้วก็มันเหนื่อยง่ายใช่แล้วตัวเองก็ออกกำลังกายไม่ค่อยได้
แล้วอย่างนี้มันส่งผลกระทบกับการทำงานของเราไหมคะ
ส่งผลเยอะเลยครับถ้าเราไม่รีบรักษาครับครับผม
แล้วจริงๆร้องเพลงมาทำให้เหนื่อยมันจะต้องยังไงอ่ะ
ก็ถ้าเราใช้พลังเยอะครับมันจะถ้าเราใช้พลังเยอะมันจะเกี่ยวกับ การทำงานของหัวใจด้วยครับแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยง่ายแล้วก็ทำให้เราหน้ามืดบ่อย
อ่ะอย่างนี้มันการดูแลร่างกายหรือว่าต้องยังไงบ้าง
ดูแลนะฮะดูแลก็ พูดง่ายๆเลยถ้ามีโอกาสเราต้องพักผ่อนแล้วก็ต้องรีบนอนอะไรประมาณนี้ใช่ครับ
จริงๆแซคคิดว่าตรงนี้มันเป็นอุปสรรคในการทำงานของเราไหมครับ
ถามว่าเป็นอุปสรรคไหมก็น่าจะเป็นนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมเป็นศิลปินแรกๆมันไม่ค่อยแบบว่ามีผลกระทบสักเท่าไหร่แต่ หลังจากที่โควิดมานะฮะเพราะหลังจากที่ตัวเองเป็นโควิดด้วยครับผมแล้วก็มันก็มีอาการที่แบบว่าเหนื่อยง่ายด้วยครับผมหอบอะไรประมาณนี้ครับ
อย่างนี้คุณหมอให้ดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
คุณหมอบอกว่าต้องใช้เวลาพักฟื้นนะฮะ
เอาเหรอ
แล้วก็ตรวจเป็นจริงเป็นจังประมาณสัก 5 เดือน
ท่านผู้จัดการเลือก เอาอะไรชี้เลย
พักงานยาวๆไปเลยแล้วก็ รักษาไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้
จริงๆมันมีโอกาสจะหายกลับมา 100% ไหมครับหรือว่า
อ๋อ ท่านเอาเลยไหม
คุณหมอบอกว่า
จันเสวยหรือเราเรียกกันว่าจันตัก
ไม่ มันรักษาไม่หายฮะแต่ว่า
งานมงคลใดๆก็ตามถ้าไม่มีขนมนี้เทวดาไม่มา
มันทุเลาได้ ครับผม ครับ
อ่ะแต่ขออนุญาตถามถึงดราม่าที่มันเกิดขึ้นตอนนี้กับอดีตคนรักของเราหน่อยค่ะที่หลายคนก็ยังคงโยงมาถึงเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
งานมงคลมันต้องเพราะฉะนั้นใครได้รุ่นนี้เป็นมงคลสมปรารถนาทุกอย่าง นะ แก้วแหวนเงินทองเกียรติยศ
ดราม่านะ
ได้หมดนะอ้าวท่านประธาน
อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นข่าวเลยว่าข่าวมันออกมาแบบไหน
ทั้งชลบุร
อย่างมันีมีคนไปย้อนคลิปตอนที่เขาไปตามเราที่งานคอนเสิร์ตงานนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ต้องเลือกเอา ชี้ให้ดีชี้ให้ดีเอาอะไร นะ
ครับ
ก็เรื่องท้องที่เขาบอกกับเราตอนนั้นนะคะ
โอ้โห เอาอะไรรู้ไหม
อันนี้เราได้ดูไหม
น้ำ
ก็
ในโลกนี้น้ำสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดไม่มีใครเกิน
ถ้า เรื่องเก่านี่ผมก็ ไม่กล้าไปพูดถึงจะไม่กล้าแบบไปก้าวก่ายสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมีประเด็นอีก
น้ำมะพร้าว เพราะมันเกิดอยู่กลางอากาศ เพราะฉะนั้นเวลาจะทำพิธีพระราหูต้องใช้
ครับผมแล้วผมก็ขออยู่ว่า
น้ำมะพร้าวน้ำบริสุทธิ์
อยู่แบบนี้ดีกว่าฮะอยู่กับพระกับเจ้าดีกว่าช่วงนี้
รู้สึก
เพราะ
ครับ
ไงบ้างเขาก็พูดว่าเรื่องเงินด้วย
ฉะนั้น ใครได้รุ่นนี้บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ครับ
แล้วก็เรื่องพี่ขอโทษนะในคลิปที่บอกว่าเขา
คิดอะไรสมปรารถนา บุญรักษา
เสียใจที่มาคบกับเขาไม่ได้ระบุชื่อหลายคนก็คิดเป็นเราเรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เขาขุดเรื่องเก่ามาพูด
เทวดาช่วยหลวงพ่อสมเด็จประทานพรรวยตลอดชาติ ท่านประธาน
อะไรนะ
ทั้งเรื่องเงินที่เรายังไม่คืนเขากับเรื่องที่มาคบกับเราแล้วเขาไม่เขารู้สึกว่า
มูลนิธิกับของพี่เอาอะไร เอาอะไร
ผิดพลาดในชีวิตตรงนี้แซ็ครู้สึกไงหลายคนโยงมาเป็นเรา
โอ้
ก็ผมว่า
ยนี่มันอะไร เงินทองฟักทองทำอะไรเป็นเงินทองหมด
เรื่อ งตังค์อันนี้ อะไรนะฮะ
เรื่อง
เขาบอ
ที่
เรื่อง
กว่าเรา
ตรงนี้
ตังค์นะฮะ
ยังไม่คืนตังค์เขาอะไรอย่าง
ดินมันเป็นทองแล้ว
ก็
เงี้ย
มันจึงแพง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ไหม
อ่า
ครับผมก็
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ใครได้สมปรารถนา
ช่วงที่อยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีบ้างแหละฮะ
ฉะนั้นก็ให้คนข้างหลังโน้นเขาสัมผัสว่าอย่างไรนะเอาแล้วก็
ครับผมก็แต่ว่าก็ไม่รู้ว่า ที่ผมเอาไปเนี่ยมัน
ส่วนแก้วแหวนเงินทอง
อะไรยังไงกันใช่ใช่ครับ
ไปส่วนไหนอะไรยังไงเออ อืมมีโอกาสได้คุยกับเขาบ้างไหมคะหลังจากที่เลิกกันหรือเกิด drama ต่างๆได้คอนติดได้ติดต่อกันบ้างไหม
ทำไมท่านไทยดาวเรืองเพราะเจริญรุ่งเรืองไม่ร่วงไม่โรย
ยังเลยฮะตั้งแต่
เดี๋ยวขอบารมีของ
เป็นข่าว
มีข่าวไปเราก็
พระ
เออ
ไม่ได้คุยกันเลยฮะ
รู้สึกไงบ้างผ่านมาเกือบ
พระพุทธ
หลายปี
จะหลาย
คุณังรักษา
แล้ว
ปีแล้วแต่
หลายปีแล้ว
พระธรรมคุณังรักษาพระ
ว่าก็ยังดูแบบว่า
ไม่จบ
สังฆคุณังรักษาพระบิดาคุณังรักษา
เออ
ก็
พระมารดาคุณังรักษาพระอินทร์รักษา
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายยังไงแล้วก็พูดยังไงนะ
พระพรหมรักษาเทวดารักษาครูบาอาจารย์รักษาเตียงมาพูดรักษานักคือพระสุพระโทโรสุพระโก
ก็ ต้องทำบุญเยอะๆช่วงนี้ครับ
คนเลยมองว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน
นาโค พุทธุปกันทากิปติอารัญญะเป็นต้นมาช่วยข้าพเจ้า
ตรงนี้แซ็คมองยังไงบ้างกับประเด็นนี้ที่หลายคนเม้นสงสารเราอะไรอย่างเงี้ย
โดยสันติบาลพร้อมทั้งของมณฑลและท่านทั้งหลายนี้กิเลสแห่งมารทั้งหลายมันจะมาผจญขอองค์พระพุทธ30 ทัศ
ครับ ก็ครับอย่าไปอะไรมากครับครับผมก็
จงมาช่วยดับทำให้ศัตรูมารทั้งหลายมาพ่ายแพ้ไปคเตสิกเตสิติ
ฟังอะไรมาดูอะไรมาก็ อะไรที่ผ่านได้ผมก็
นาคเตติ
ผ่านดีกว่า
หังพิตังทานามิทานามิพุทธังสูงธรรมังสูงสังฆังสูงสารพัดศัตรูมารทั้งหลาย
อ่ะไม่งั้นพี่ถามในมุมข่าวถ้า พอเขาพูดอะไรปุ๊บเขาก็จะขุดมีชื่อเรามาด้วยแซ็ครู้สึกไงว่ามีชื่อเราไปเอี่ยวทุกๆครั้งที่
สูงด้วยนะโมพุทธายะพุทธังพุทธธรรมังกาหายด้วยนะโมพุทธายะสัพพทุกขาวินาศ
ถ้าจะต้องเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าผมมีกระแสอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ติ สัพพพยาวินโมกาวินาศติพุทธเตเชนะ
ออกให้มองเป็นเรื่องดี
ใช่ครับเพราะว่า
ธรรมเตชนะสังฆเตชนะอินทเตชนะพรหมเตชนะสุนัตตังสุมังคลัง
ยังมีคนแบบว่าคิดถึงอยู่ตลอดเวลา
อย่างเขาเองก็บอกว่าเหมือนแบบรู้สึกผิดพลาดในชีวิตที่เคยคบกับเราครั้งหนึ่งเคยแบบ
กายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปฏิทิเตปทักขินา พระทักขิณสมานิรพันตเถปทักเนติ
อยู่กับเราใช้ชีวิตกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โสวิเสเสอิติโสโสพุทธนาเมอิอิเมนังพุทธตังโสโสตังพุทธ
มันก็อาจจะ ก็เป็นไปได้เพราะว่า ชีวิตผมก็ไม่ได้ดี 100% นะ
ปีติคือพระมหามงคลขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเจ้าข้าพระขอเป็นมหามงคลชนศีรษะของท่านทั้งหลายนี้กรมัฏฐกิริวิติกุรุเมตุเกเรเมเถ
ครับผมก็ เป็นคนที่แบบว่าไม่มีแบบ ความหวานไม่มีแบบความโรแมนติกให้กับผู้หญิงอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นข้อบกพร่องของผมเองครับผม
คือสังวานเพชรองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเจ้าข้าพระองค์ขอจงมาเป็นสังวานเพชรดวงกายของท่านทั้งหลายนี้อิติปติกาทิสา
จริงๆในมุมที่แบบมุมหนึ่งเขาก็เคยเป็นคน รักเราแต่แบบ พูดแบบนี้คือแบบเรา
อิติสัพพัญญูนา
เราเสียใจ
ไม่รู้สึก
คตา
ไหม
เสียใจ
อิติโพธิปนุปโตอิติปิโสจเตมโนโสจงมาเป็นรัศมีสง่าราศีท่านทั้งหลายขอวิชาพระยกะจงเป็นกำแพงเพชรเขตนะ
ก็ ถามว่าเสียใจไหม ไอ้เรื่องที่ผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยผมก็ ไม่ค่อยได้เก็บมาคิดสักเท่าไหร่
มาป้องกันตัวท่านทั้งหลายนี้นางแม่พระธรณีเจ้าข้าเอ๋ย
ใช่ครับ